<laughs> หาปลาครับผม ยามเฮ็ดกินเที่ยงครับ สาบักใหญ่นะครับ มองน้อยครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ครับ บ่ได้ นี่ครับ เวลาเที่ยงครับ ถึงเวลาหาแนวกินอีกแล้วครับผม มองน้อยครับ สาบักใหญ่นะครับ ว่าสิมาหาปลาตะเพียนกินนะครับพี่น้อง เอา ฝนก็สิตกครับ เวลาเที่ยงครับผม ดึงมาครับ หาสถานที่ใหม่ครับ หาหม่องใหม่ครับผม วางหันกว้างได้ครับ เป็นโคกหนองนานะครับผม จูบ อย่าเพิ่งห้าว อย่าเพิ่งห้าว เออ ถ่ายมันจมก่อน เอาดึง ค่อยๆ ห้าวขึ้นมา มีแต่ปลาไอ้เคิง โอ้ ปลาตะเพียนนะครับผม เอาไปก้อยนะครับ มีบ่ บ่มี ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง นี่ครับ เป็นโคกหนองนานะครับ นี่ละ ลงไปนี่ ลงไปนี่ นี่ ซ้าย ซ้าย บ่มี บ่มี นี่ นี่ เดินไป เออย่างไป นั่นละ นั่นละ ให้มันออกกับพ่อ เออ เบา เบา ค่อยๆ ค่อยๆ มองมันเนาะ โอ้ย แหมันหน่อยนะครับพี่น้อง มันก็ได้บ่ออก ไปเลย ดึงเลย เออ เดี๋ยวก็ติดดอก ใจเย็น เอามีอีกแล้วเว้ย นั่นเอาซ้ายมือ
มันบึบ มันบึบขึ้นมาใหม่อีกรอบนะ
มันบ่บึบหรอก มันเป็นปลาค่อนั่นละ ไปพุ่น ไปพุ่น เออ มันบ่กว้าง ติดบ่ เฮ้อ เฮ้อ ตึงมือ ตึงมือว่าซั่น เอา ดึง บ่ดูด บ่ดูด
ตามตึกลง
ห้าว ก็ก้มลง ห้าว ก้ม ค่อยๆ ห้าว
อยู่ อยู่
มาพี่น้องมา ลุ้น ตำมือว่าซั่น ตำมือวะ
อยู่ อยู่
บ่ตำได้บ่
นี่อยู่ อยู่
เฮ้ย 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 เดี๋ยวตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวตัวหนึ่ง อ้าว
อยู่ อยู่ เว้ย
อ้าว
อยู่
นี่ครับ นี่ ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัวแล้วครับ นี่นะครับ แต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม นี่ นี่นะครับ ใส่นี่นะ นี่มือผมนะครับ นี่ ซ้ำนี่ก็ก้อยอิ่มแม่นบ่ เอาต้มน้ำ เอาต้มน้ำ
ย่างพร้อมเนาะ
ย่าง ต้มย่างเหรอ โอ้ย
ท่านประธานว่าอันนี้ก็ต้มก้อยย่าง
จัดไป ต้มก้อยย่างว่าซั่นครับ อ่ะ ไปดูอีกต่อครับ ยังบ่พอ ว่อนว่อนว่าซั่น <laughs> อันสุดมือนะครับ นี่แหละครับผม มุมนี้ มุมนี้ เอาเลย นั่นละ เอาแท้วะเนี่ย มา
บ่ตำมือเลย
บ่ตำมืออีกเหรอ โอ้ เรียบร้อย นี่เด้ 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 อีกตัวหนึ่ง ไหนมาอีกแล้ว เป็นสามแล้วครับพี่น้อง เป็นสามแล้ว เป็นสามแล้วครับ เป็นสามแล้ว
พ่อให้เลขหา 10 ตัวละ โอ้โห
นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปนั้นมานะครับผม นี่ อันนี้เป็นก้อยนะครับ ส่วนนี้เป็นก้อยนะครับ นี่ครับ
มันจะต้มได้เหรอ มันจะต้มได้เหรอ
ต้มบ่ ต้มอยู่ แล้วเอาไปต้มจ้ะ ต้ม
โอ้ เกลือหลาย
ตะเพียนเอาไปตึกมานะครับ
อันนี้เขาเรียกกบตับ
โอ้ บวกกันใหญ่กันใหญ่มากอะ แบบว่ามันจังซี่ ตอนนี้มันเขาโดนได้ของเฮานี่ว่าเฮาฟังเฮาดีแต่ว่าเฮา